ไม่มีดินเลย
ต้อง
ไม่มีดิน
ไม่มี
เดี๋ยวชลธิภาลงไปดูด้วยนะคะ
ไม่มี
ตรงนี้นะคะจะเห็นว่ามันไม่มีน้ำจริงๆมันแห้งมันแล้งจริงๆค่ะ อันนี้จะเห็นมีแต่ดินนะคะ ดินแห้งไปหมดเลย ไม่มีน้ำ
แต่ข้าวก็เขียว
ค่ะ
มีแต่ใส่เดือนเต็มเลย
ค่ะ นี่ค่ะค่ะคือนี่คือดินแห้งๆเลย
ไส้เดือนขึ้นเต็มเลย
นั่นแหละมันเป็นฟางขาดอาหารด้วยน่ะ
เอา นี่ค่ะ คือดินแห้งๆเลย
เขามีกี่เดือนเขาว่า
แต่มันงาม
ถ้า
ไม่มีนะ
เด็มัน
มีขี้ที่เดียนเขามันงาม
ไม่ค่อยตาย ใบจะใหญ่
ถ้าไม่มีกี่เดือนเขาดินไม่มี
แต่มันงามนะคะ
ไม่มีธาตุอาหาร
ค่ะแล้วเรากลับเข้าไปคุยกับท่านผู้ชมอีกทีนึงนะคะว่า
ธาตุอาหารในดิน
ผู้ใหญ่คะตัวชนิดเม็ดของ O2 แล้วก็ชนิดน้ำเนี่ยผู้ใหญ่คิดว่าถ้าเกิดว่าเอามาใช้แบบเนี้ยใช้ต่อเนื่องตลอดไปมันจะช่วยให้เกษตรกร มีความเป็นอยู่ดีขึ้นไหมหมายถึงว่าผลผลิตจะเพิ่มขึ้นไหม
คงจะดีขึ้นครับเพราะว่ามันเขียวดีอยู่ ต้นเขาแข็งแรง
มันเขียวมันงามต้นข้าวก็แข็งแรงเนาะผู้ใหญ่ ค่ะเพราะฉะนั้นนะคะผู้ใหญ่ว่าเราต้องมาดูเมล็ดข้าวอีกทีหนึ่งแต่วันนี้ดูด้วยสายตามันก็ต่างกับเจ้าอื่นนะพี่จงกล
ค่ะ
ค่ะผู้ใหญ่ทีนี้
ถ้าต้องดูผลผลิตตอนที่มันออกรวงต่อไร่
ต่อไรครับต่อไรก็
ค่ะเอา
ว่ามัน
แปลงหนึ่ง
มาคุณธินิพัฒน์ดีกว่าเจ้าของนาคุณธิ
ได้เท่าไร
ต่อไร
นิพัฒน์วันนี้มีท่านผู้ชมก็ชมรายการเราเยอะมากเลยในเรื่องตัวปรับสภาพดินของโอทูมีหลายๆคนยังไม่เคยใช้ อาจจะให้คุณธินิพัฒน์ฝากบอกไปถึงท่านผู้ชมทางบ้านแต่ว่าถ้าวันนี้เกษตรกรตัดสินใจมาใช้ตัวปรับสภาพดินของโอทูจะดีไหม
ดีค่ะ
ค่ะฝากบอกเลยค่ะจะบอกว่าไงบ้าง
ขาดสมาธิ
ฝากบอกสมาชิกทุกคนค่ะ ให้หันมาใช้ สภาพ ปรับสภาพดินของโอทูค่ะทำให้ข้าวแข็งแรง
ค่ะ
ชนิดเม็ด แล้วก็ชนิดน้ำเพราะว่าต้าน
ค่ะ
ขนาดแห้งแล้งยังไม่ตาย
ขนาดน้ำไม่มี
มีนะ ค่ะไม่มีน้ำยังไม่ตาย
ยังเขียวยังงามอยู่
ไม่ทน
ค่ะผู้ใหญ่ละค่ะเอาผู้ใหญ่วันนี้มีท่านผู้ชมชมรายการอยู่ ค่ะบางคนยังไม่เคยใช้ตัวปรับสภาพดินของโอทูนะผู้ใหญ่
ครับขอให้เกษตรกรที่ อยากลดรายจ่ายนะครับได้หันมาใช้โอทูชนิดเม็ดเพื่อปรับสภาพดินให้ ต้นข้าวของท่านได้แข็งแรงทนต่อสภาวะแห้งแล้ง
ค่ะ
ของดินฟ้าอากาศยุคใหม่นะครับ
ค่ะ ใช้แล้วก็จะดีข้าวงามแบบนี้ใช่ไหมคะ ค่ะ คุณชินพัฒน์มีเบอร์โทรไหม
มีค่ะ
บอกเลยค่ะ
081 999 5572 ค่ะ
ค่ะก็โทรมาถามได้นะคะคุณชินพัฒน์ก็เป็นเจ้าของนาที่นี่เลยสำหรับวันนี้นะคะชลธิภาก็ต้องขอขอบคุณนะคะผู้ใหญ่เฉลิมชัยขอบคุณค่ะ ค่ะขอบคุณทุกท่านนะคะที่ให้ข้อมูลเราในวันนี้ค่ะแล้วเราทั้ง 4-5 คนนี่แหละก็ต้องลาท่านผู้ชมเพียงเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ
เมื่อหนุ่มกลับบ้านก็พบว่าบ้านทุ่งดินกันดารเปลี่ยนไป เพราะใครๆ รู้จักใช้สารปรับสภาพดินด้วยโอทูฟลาโวกาสารอินทรีย์ที่สกัดเข้มข้น เปลี่ยนสภาพดินให้มีค่าความเป็นกลาง ช่วยให้ปลูกพืชได้งาม ทั้งพืชสวน พืชไร่ และช่วยย่อยสลายฟางข้าว รวมถึงเมล็ดวัชพืชที่อยู่ในดิน
ถ้าหนุ่มอยากรู้ว่าบ้านทุ่งดินกันดารเปลี่ยนเป็นบ้านทุ่งดินดำได้ยังไง ลองเอาโอทูฟราวก้าไปใช้ดูสิจ๊ะ
คือเวลาที่คุณผู้หญิงดูดีเนี่ย
ไปเร็วไปทำงานก่อนเร็วนะ
คุณผู้ชายเขาก็ไม่อยากไปไหนหรอกครับ ผลิตภัณฑ์อาหารเสริม F2
ไปทำงานแป๊บเดียวเองเดี๋ยวก็กลับมาแล้ว
โทรเลย
ครับวันนี้ท่านผู้ชมครับ ตามสัญญาท่านผู้ชมครับวันนี้นะครับผมเดินทางมาอยู่ที่ นะครับ บ้านหนองขอนะคุณพ่อนะ บ้านเบิดเป็นตำบลเบิดนะครับผม นี่ก็คือเป็นต้นตำรับของ มันปังท่านผู้ชมครับพบกับเคสที่2วันนี้มาพบกับเกษตรกรที่ยืนอยู่ตรงนี้ เป็นอยู่บ้านอะไรและใช้ยังไงวิธีทำยังไงวันนี้นะครับผม ก็เป็นเวลา1 ปีท่านผู้ชม วันนี้ครับก็คือภาพตรงนี้ไม่ใช่ จะมีง่ายๆท่านผู้ชมครับ ก็คือนี่ก็คือต้นตำรับของมันปังที่เรียกคำว่า คำศัพท์ว่ามันปัง
มันปังครับ
เดี๋ยวคุณพ่อแนะนำตัวนิดหนึ่ง
สวัสดีครับ
อยู่บ้านอะไรครับผม
ผม คุณพ่อสงสัยวิเศษศิลป์ครับ อยู่บ้านเบิดตำบลเบิดครับอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์ครับ
บ้านเบิด จังหวัดสุรินทร์ครับท่านผู้ชมครับ นี่ก็คือเป็นมันประมาณ95 วันตามเดิม
95 วันตามเดิมเนี่ยมาถ่ายทำครับ
<laughs> นะครับผม
ครับ
นะครับผม ครับท่านผู้ชมครับ ที่ผมบอกว่าเป็นต้นตำรับของมันปังนะครับก็แต่ก่อนมันมีอยู่ของพรีเมียมนะครับที่ใช้ นะครับก็คือตรงนี้อยาก ที่ดูรายการอยู่ทั่วประเทศไทยอยากเอาอาชีพนี้ไปปลูกนะครับก็คือคนนี้เป็นต้นตำรับเลย
ครับ
ก็ปลูกมาประมาณกี่ไร่ว่าประมาณกี่ไร่ปีนี้
ปีนี้ก็ประมาณ7 ไร่เนี่ย
7 ไร่
ครับ
7 ไร่นะครับอันนี้ก็คือ
แต่อีแปลงมี4 ไร่
4 ไร่7 ไร่
3 ไร่
ก็หัวขนาดนี้นะเอามารวมกันดูที่ ตัวนี้เป็นพันธุ์อะไรครับนี่
ตัวนี้มัน พันอะไรมอง
นี่ท่านผู้ชมครับ นี่ถอนมาแล้ว นี่ก็ ถ้าต้นใหญ่มันจะหัวใหญ่ท่านผู้ชม
ไหนหลบพันนี่หัวเยอะ
ต้นใหญ่มันจะหัวใหญ่นะท่านผู้ชมครับอันนี้ก็ต้นเล็กก็
ๆดีถ้าต้นใหญ่เนี่ยก็95
ลูกเล็ก
วันนี่ดูดิ
โอ้โห
95 วันเนี่ย ดูดิมันต้นมันใหญ่มันก็หัวใหญ่นะครับเดี๋ยว
อันนี้ก็คือต้น อันนี้เป็นพันธุ์อะไรครับเป็นพันธุ์อะไร
ตัวนี้เป็นเกษตรอันนี้อะไรเนาะ81นะ
81 81เดี๋ยวคุณพ่อช่วยบอกแนะนำการใช้
ตัวนี้บอยแดงนี่
O2 Super Premium ดูที่มาว่าหัวโตขนาดนี้ท่านผู้ชมครับนี่ครับ
โอ้ นี่ครับโอทูพรีเมียมนะครับ
ใช้ยังไงครับผมซูเปอร์ครับซูเปอร์
ถ้า ซุปเปอร์พรีเมียมเหรอ
ขออนุญาตครับผมแล้ว พ่อฉีดยังไงครับฉีดไปกี่ครั้ง
ฉีดตัวนี้ฉีดนี่2 ครั้งครับเนี่ยตัวนี้ฉีด2 ครั้งครับ เนี่ย พอมันขึ้นได้ ตอนแรกนะตอนแรกก็เอามาแช่ต้นมันก่อน
โอ้แช่ท่อนก่อนแช่ท่อนก่อนแช่ท่อนก่อน
แช่ท่อนก่อน ถ้าเราแช่ไม่ทันนะคนมันเยอะเราก็
เดี๋ยวก่อนพ่อผมมองดูไม่ค่อยมีหญ้านะครับอันนี้ก็ฉีดยาฆ่าหญ้าไหม
ไม่ได้ฉีดครับไม่ได้ฉีด
ไม่ได้ฉีดเลยนะครับท่านผู้ชมครับ
ไม่ได้
ก็ท่านผู้ชมดูนะครับร่องมันนะครับนี่ก็คือ เป็นที่นาทำนาเสร็จแล้ว
ครับ
ทำนาเสร็จ
นี่
แล้วพ่อก็มาไถกบต่อฟาง
ไถตุกต่อฟางเพราะมันตั้งอยู่ไถเลยไถเลยไถมัน
ไถเลย ตาฟางใหญ่ๆนี่ไม่ต้องไป
ไม่ต้องไปตัดไม่ต้องไปอะไรเนี่ย
ไม่ต้องไปจูดไม่ต้องไปเผา
ไม่ต้องไปเผาเลยนี่
เอา
ปุ๋ยดี
ไถนั้นไถกบเลย
สายพันธุ์เดียวนะพันเดียว
พันเดียวก็คือเป็นเขาเรียกว่าหัวหมู
พันหัวหมูพันหัวหมูบ้านเรา
แล้วไถกี่ครั้งไถกี่ครั้ง
ไถครั้งเดียวแล้วก็มันกบแล้วนะแล้วก็ เอาอันนี้ชักล่อง
ชักล่อง
เอาหัวหมูนี่แหละชักล่องสูงๆไว้ก่อนอย่าให้มันถึงอันนั้น
เอาสิถ้าพ่อเอาเป็นภาษา
ถึงฟาง
ชาวบ้านเฮามันสิเว้าง่ายครับเพราะว่า
บ้านเฮาเนาะบ้านเฮาเนาะ
พี่น้องเบิ้งนี่ผมคิดเบิ้งนะครับปีนี้นะครับคนเฮ็ดมันปังมาก
มา
ตั้งแต่เบิ้งรายการนะครับท่านผู้ชมครับตั้งแต่ผมออกรายการของ พรีเมียมนะครับอันนี้ก็คือเป็นซูเปอร์นะครับที่
ซุปเปอร์นี่ครับซุปเปอร์
ต้นตำรับของมันปังแต่ผมอยากให้คุณพ่อสงสัยนี่พูดเป็นภาษาบ้านเราเนี่ยก็คือคนนี่ต้องการอาชีพเสริม
ครับ
ต้องทำยังไงลงทุนมากไหม
ครับ
แล้วทำไงเวลาเกี่ยวข้าวเสร็จแล้วไถกบตอฟางและทำยุ่งยากไหมครับผม
ไม่ยุ่งยากเลยครับนี่
เอาแบบภาษาบ้านเฮาออกง่ายเลย
โอ้ยเนี่ยเดี๋ยวพ่อใหญ่แม่ใหญ่อยู่ ทั่วประเทศเนาะ
ครับผม
ผมนี่เพราะว่ามันลาแล้วละแต่ว่าผมมาไถปลูกกับ
อายักมาผีครับ
มือวันที่3ปีใหม่เนาะ
วันที่3ปีใหม่มกรา
มกราเมื่อ3ปีให้ม่มกรา
โอ
วันนี้ก็นี่ก็ได้เดือนหาแล้วครับนี่เดือนหาหมดเมื่อวานนี่เนาะมื้อนี้วันที่3เนาะ
ครับผม
มื้อนี้วันที่3
เดือนนี้นะครับ ภัทรพลครับท่านผู้ชมครับผมภัทรพลนะครับที่เดินงานหรือว่าทำงานทั่วประเทศไทยวันนี้ครับมีการปลูกมันปังเยอะแยะเลยเต็มไปหมดแต่ว่าตรงนี้ครับอยู่ที่บ้านเบิดตำบลเบิด
ครับ ครับ
อำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์เป็นต้นตำรับของมันปัง
ครับแต่ว่า
วันนี้นะครับเกิดแล้วของซูเปอร์พรีเมียม
ครับ
ฉีดไปกี่ครั้งสรุป
ฉีด2 ครั้งเลยครับฉีด2 ครั้งเลยนะเนี่ย
ฉีดจักเทือเอาเพราะบอกมันง่ายๆเลยพี่น้องฟังง่ายๆ
ฉีด 2 เทือฉีด2เครือไม่ใหญ่พอใหญ่อยู่ทั่วประเทศเนาะ
ฉีดเป็นไหนครับ
ฉีด 2 เทือคือ
ใส่หลายบอ
บ่ใส่ผาหนึ่งเด้อครับนี่
ฝาหนึ่ง
ฝาหนึ่งกับ5 ซีซี
ฝาหนึ่งครับฝาหนึ่งคือ5 ซีซี
ฝาหนึ่งคือ5 ซีซี
5 ซีซีต่อน้ำ25 ลิตร
ยาสิไปใส่เพิ่ม
บ่ต้องใส่เกิน
บ่ต้องใส่เกิน
ใส่เกินกูนี่สีงามบ่
บ่หูกันแต่ว่ามันสนได้มันสีซ้ำๆมันสีซ้ำๆมันคือผักลวกได้
บ่โอ้ โอ
แต่ว่าด้วนอยู่มันก็ฟื้นคือเขา
้ โอ
สั่นมั้นใส่หลายเนาะ
ขอสรุปนิดหนึ่งท่านผู้ชมครับตรงนี้อย่าใส่เกินถ้าใส่มากใบจะช้ำ
ใบชาช้ำมันจะเหี่ยวมัน
คือบ่ต้องอยากให้งามเกินไป
บ่ต้องให้งามขึ้นไป
เอาแบบ
เราสีที่แรกนะเนาะให้มันได้3
ค
ใบก่อน
รับ3 ใบ
3 ใบบัดนี้
คือมันนี่ให้3 ใบ
3 ใบ บัดนี้เฮาก็ไถกบเทือสองเด้อครับ
ไถกบเทียสอง
ไถกบเทือสองเฮา สันแม่นมีปุ๋ยนี่ผมว่านี่
โอ้แสดงว่าพ่อเนี่ยใส่ยกข้องเทียเดียวนะครับใส่ปูเทียเดียวบานนี้นี่บ่ต้องใส่ยาฆ่าหญ้า
มันงามกานี่ บ่ได้ใส่ไถกบเพราะว่า
เอารถไถมาไถกบ
ครับ
เปิดปิด
แต่ว่าเดี๋ย
ทั้งสองข้าง
วสิว่าให้ฟัง คือไถนี่ต้องให้มันห่างรถไว้เด้ซ้ำรถที่ไปได้เด้
ครับผม ครับผม
เฮาไถข้องเดียวตัวนี้กับข้องเดียวปีนพับปีนพับ มันสิได้พอดีบัดนี้หญ้ามันก็สิบ่เกิด หญ้ามันก็สิบ่เกิดเด้อครับ
โอ้ตัวนี้บ่ได้อันนี้ก็คือไม่ได้ใช้ยาฆ่าหญ้าเลย
บ่ต้องบ่ยากเลยนี่ตัวนี้ง่ายๆเฮ็ดง่าย
บ่ได้ใส่เลย ง่ายแม่นบ่ครับ
ง่ายแห้งจนอีหลีนี่
โอ้ยนะครับ
เฮาบ่ต้องไปเสียเวลาหาไปจ้างเขามาถาก้
โอ ปลูกกับปลูกผู้เดียวอีกต่างหาก
ปลูกกับปลูกผู้เดียวต่างหาก
ขายากับใส่รถไถโกเบา
ไถรถไถกบเอา
โอ้โหท่านผู้ชมครับ
เนี่ย
เป็นบุคคลที่น่านับถือมากนะครับ
ถ้าว่านี่ก็เอาไปลองเบิ่งก่อนก็ได้เด้อครับนี่ไปลองให้เขาเบิ่งก็ได้ก่อน
นะครับท่านผู้ชม
ถ้าแม่นอยู่ไกลๆผมสิไปเฮ็ดให้ไปบอกให้เลย
อันนี้ พ่อสิกูจังเมื่อเนี่ยอีกจังเมื่อสิกู
โอ้ก็ว่าวันที่10หรือวันที่15อย่างสูงสุดนี่นะเพราะว่าผมสิกูผมสิวานเขา
นะครับ มันยุ่งยากบ่บ้านเฮาสิมาเฮ็ดนานะครับมันยุ่งยากบ่
บ่ยากเลย
บ่ยากเลย
อันใบนี่ครับต้นมันนี่นะครับ
เป็นปุ๋ย
เป็น
อันนี้ประมาณ3 เดือนนะครับเมื่อ3 เดือนกว่าๆเนาะ3 เดือนกว่าๆ
3 เดือนกว่าๆจะติดถอนอยู่
แต่ว่าคันเอาไว้เป็นปีนี่งามบ่ใหญ่บ่
โอ้มันก็ใหญ่คักแล้ว ไอ้ที่ว่าเด้อพันหยังก็สร้างให้แต่ว่าปลูกหน้าปะอันนี้มันปังนี่
ครับผม
เป็นหมด
โอ้พันธุ์อะไรก็ได้ท่านผู้ชมครับที่ว่าเป็นต้นมันนะครับไม่ใช่ว่าจะเป็นเกษตรศาสตร์หรือว่าห้วยบงหรือว่าเป็นอะไรก็ช่าง
เป็นหัวดกหมดคือกัน บ่ติ
แต่ว่ามาปลูกในข้างหน้าครับมันจะกลายเป็นมันปังเลย
มันสิกลายเป็นมันปังคือเขาหน้าปังเขาวัน3 เดือนได้เกี่ยว เขามะลิคือกันบ่ถึง 3 เดือนมันได้เกี่ยว
โอ้ยสุดยอดสุดยอดนะครับนะครับ
นี่ว่าดีหลี
เยี่ยมมากเลยท่านผู้ชมครับ
แล้วปีหน้าผมสิปลูก10 กว่าไร่นี่มึง
โอ้โห
มาเบิ่งก็ได้บ่นี่ก็ได้
นะครับท่านผู้ชม
นี่ผมสิมาปลูก10 กว่าไร่ปีหน้านี่
เอา
ปีนี้ผม
ก็คือนะครับวันนี้ก็ขอบคุณคุณพ่อสงสัยก็แล้วกันนะครับผม
ครับขอบคุณครับ
ก็คืนนี้ว่าผมทีมงานภัทรพลนะครับก็ภูมิใจแล้วก็ประทับใจนะครับในสินค้าของบริษัทโอทู
โอ้ดีจริงๆครับนี่
ก็คือของเรานี่เยี่ยมไหม
ดูเยี่ยมจริงๆนี่
ใส่ได้แม่นบ่ใส่ได้แม่นบ่
ใส่ได้เลยนี่เมืองนี่เมืองนี่หัวนี่ครับนี่เมืองข้าวโพดนี่เมืองหัวนี่ครับ
สุดยอดเลยครับสุดยอดแห้งนะครับ
สุดยอดเลยครับซุปเปอร์นี่ครับ
ก็คือนะครับสินค้าบริษัทนะครับมีแรงจูงใจให้ชาวบ้านที่คนไทยทั่วประเทศอยากมีงานทำอยากมีอาชีพเสริมในการไม่อยากไปกรุงเทพนะครับ
ครับ
ก็คือเกี่ยวข้าวเสร็จไม่ทำนาปังก็ทำมันปังก็ได้นะครับข้อมูลต่างๆจำเบอร์โทรได้ไหม
โอ้มัน ได้อยู่
เอาว่าเบอร์
เบอร์โทรก็
เอาบอกเบอร์
087 220 6202เนาะ ครับ
ครับท่านผู้ชมครับ ก็คือเวลาสมมาประควรวันนี้ครับก็คือผมภัทรพลนะครับแล้วก็พร้อมกับทีมงาน ในนามตัวแทนของบริษัทโอทูเลยนะท่านผู้ชมครับอยากมีงานเสริมหรือว่าอยากมีอาชีพเสริมนะครับก็อยู่ที่บ้านเราก็ทำได้ยิ่งผลิตภัณฑ์ของ O2 Super Premium จำหน่ายโดยบริษัท O2 International ครับผมไม่ได้นิ่งนอนใจครับพยายามหาสิ่งดีๆนะครับมาให้เกษตรกรตรงนี้ครับมีแรงจูงใจให้เกษตรกรมีการทำงาน
ใช้โอทูได้ผลอย่างไร
แล้วก็อยากมีอาชีพเสริม สบายใจได้นะครับ
ผมจะบอกให้แล้วช่วยไปบอกต่อ
ก็คือคุณพ่อสงสัยก็ให้ความเป็นจริงไปแล้วนะครับ ท่านผู้ชมที่ดูรายการอยู่ทั่วประเทศไทยสนใจก็ติดต่อมา
ใช้ได้เลยอย่ามัวลีรอ
เบอร์ข้างล่างสำหรับนี้
มั่นใจเลยนออย่าได้ลังเล
O2 นะครับก็ช่วยได้ทุกอย่าง O2 ใช่ไหมครับ
ครับ ไอ้
โอทู
เอาพอแล้วครับเวลา
นี้นะ
อาหารเสริม
หมดแล้วพอแล้ว เวลาโอทูเยี่ยมไหม
เยี่ยมเยี่ยมจริงๆโอ้ยก็ว่าอันดับหนึ่งเลยเนาะ
เยี่ยมแห้งบ่ สุดยอดแห้ง
เออ
ได้ยิน
หาคนมาเทียบบ่ได้เลยไอ้นี่มาเทียบบ่ได้เลย
นะครับ ผมได้ยินว่าพอเอาไข่อื่นมานี่คือบ่สนใจเลย
บ่สนใจเลย
บ่สนใจเอาแต่โอทูตั้งแต่ซุปตั้งแต่โอทูฟ้าเปอร์เซ็นต์
ไอ ตั้งแต่โบทูพระเจนมานี่ผมบ่ได้สนใจอันนี้เขาอะบ่เอฟเคไอ้หยังมาบ่
พอ
ไอ้
ไม่เป็นไร
เออ
นะครับ ไม่เป็นไรก็คือเอายี่ห้อของเรานะครับ
เอายี่ห้อของผมนี่เด้อครับเอายี่ห้อของผมนี่ถ้ามันบ่ดีหลีผม รับประกันให้เลยนี่ รับประกันให้เลยไปให้พร้อม
โอเคครับท่านผู้ชมครับ
ผมว่าสีบ่เป็นผมไปฉีดให้
โอเคพอแล้วครับผม เอาไว้พบกันใหม่นะครับในเคสต่อๆไปสำหรับเคสวันนี้ปีนี้พ.ศ. 2556 นะครับ นี่นะครับก็คือเป็นต้นรับของมันปังท่านผู้ชมครับ ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ของไทย